สวัสดีครับ วันนี้ลุงยะรีวิวจะพามาเดินสามย่านมิตรทาวน์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคมนะครับ เราจะเริ่มต้นจากอุโมงค์ MRT ชั้นใต้ดินนะครับ เพิ่งขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมานะครับ ก็จะเจอห้างสามย่านมิตรทาวน์นะครับ พอเราขึ้นมาจากบันไดเลื่อนนะครับ เราก็จะเจออเมซอนก่อนเลยนะฮะ กาแฟอเมซอนนะครับ เมื่อเราเดินไปได้เรื่อยๆนะครับ คือต้องบอกว่าปกตินะครับ ในภาวะปกติเนี่ย คนเดินสามย่านมิตรทาวน์จะเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะชั้นศูนย์อาหารนะฮะ แล้วก็มีอาหารเป็นร้านๆพวกนี้นะครับ อย่างเช่น ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครนะครับ ถ้าฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นบูธสำหรับอาหารทั้งหลายแหละนะครับ นอกจากอาหารแล้วก็จะมีข้าวกล่องเครื่องใช้ด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินตรงไปเรื่อยๆนะฮะ สองฝั่งก็จะมีร้านอาหารนะ นีชาบูชินะครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะมีซูชิชินคันเซ็นนะครับ มีหลายๆร้านนะฮะ มีดาริควีนยังอยู่นะครับ ซึ่งปกติ คนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ คนจะเยอะมากนะฮะ ซึ่งวันนี้วันอาทิตย์คนน่าจะเยอะ แต่ก็ไม่เยอะมากเท่าที่ควรนะครับ จัดว่าเศรษฐกิจค่อนข้างเงียบทีเดียวนะครับ ไม่งั้นปกติถ้าเราเดินมาเนี่ย ตามแต่ละร้านนะ คนจะนั่งกันเต็มเลยนะครับ ตรงทางเดินคนก็จะเดินกันเยอะเลยนะครับ แต่ร้านอาหารเขาก็คงยังพออยู่ได้แหละนะครับ นี่ฮาจิบังราเมนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวจะวนกลับให้ดูนะฮะ ร้านอาหารที่เป็นเชนใหญ่ๆนี่เขาก็ยังพออยู่ได้นะครับ ผมว่านะ อย่างยาโยอิเนี่ยฮะเขาก็จะมีลูกค้าของเขาอยู่นะครับ แต่คนก็ไม่ได้แน่นมากนะครับ ลิ้มเหล่าโง่นะฮะ คนบางตาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวกลับแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นช่องตรงกลางนะครับ ปกติตรงกลางช่วงนี้นะฮะ ร้านค้าจะเต็ม ทุกร้านนะครับ แต่ว่า ปัจจุบันตอนนี้นะฮะ ก็ บางร้านก็ไม่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะสังเกตได้ว่าจะมีช่องว่างนะครับ ซึ่งทำเป็นที่นั่งพักนะครับ อย่างฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็จะโล่งๆไปนะฮะ คนเดินน้อยจริงๆนะครับช่วงนี้
ไปวันอะไรดีอ่ะ
ผมก็พามาเดินไปเที่ยวดูบรรยากาศ ชั้นศูนย์อาหารของ สามย่านมิตรทาวน์นะครับ อันนี้อยู่ชั้นใต้ดินนะครับ อยู่ชั้นใต้ดิน ข้างบนก็จะมีศูนย์อาหารอีกจุดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาจบท้ายคลิปตรงด้วยร้านหมูทอดเจ๊จงนะครับ ขอบคุณนะ